สวัสดีครับ ผมวูดดี้นะครับ เปิดยังไงก็ลืมเลยทีเดียว เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครับ ผมวูดดี้นะครับเย้ค่ะพบกับผมเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในที่ที่เรียกว่าสวนรถไฟนะฮะแน่นอนนะครับ วันนี้ สวนรถไฟมันเป็นรังของเจ้า Wailmer หรือว่าเจ้าปลาวาฬนั่นเองฮะวันนี้เราจะมาล่า Shiny กัน แน่นอนนะครับ คนฝั่งตรงข้ามเราเป็นคนถือกล้องให้เราจะส่องให้ดู อันนี้คือกล้องตัวเก่า เรามีกล้องใหม่ นี่ อันนี้คือ โฉมหน้าของเดี๋ยวนะ หมุนกล้องก่อน นี่เห็นไหม <laughs> นั่นแหละคือตากล้องของเรา <laughs> อันนี้คือกล้องอันเก่าของผม ซึ่งตลอดทาง channel ถ้าใครอาจจะยังไม่รู้ ผมใช้กล้องมือถือถ่ายมาตลอด ถ้าใครรู้สึกว่า ถ้าคนดูรู้สึกว่าไม่ผะอืดผะอม แล้วก็แสดงว่าออสได้ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> วันนี้ก็นั่นแหละอย่างว่าที่เรามาล่า Shiny กัน แน่นอนครับ ตากล้องเขาได้ไปละ มาช็อป Shiny ตัวหนึ่งเดี๋ยวขึ้น insert ให้ดู หลังจากมานั่งร้านข้าว นี่ ไหนเอามาโชว์กล้องใกล้ๆดิ เฮ้ยมันใกล้ไปแล้วออกไป เออ นี่มาช็อป Shiny ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า ก็นั่นแหละ ตามนั้น ดวงดีไปไหน <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปล่า Shiny กันเนี่ยเพิ่งจะกินข้าวเสร็จเมื่อกี้ก็นั่นแหละ มาดูกันว่าเราจะได้ Shiny ปลาวาฬกลับไปหรือเปล่า โอเคครับ ไปล่ากันเลย คนพาหลงอยู่เนี่ย ตากล้องให้ข้ามาถือ <laughs> คนพาหลงเนี่ย หาวาฬไม่เจอเนี่ย <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็มา อยู่ตรงนี้แล้ว มีอยู่สองตัว เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นสองตัวมันเหลือตัวเดียววะอ๋อโผล่ขึ้นมาแล้วเอาตัวที่มันไกลๆก่อน แตะขึ้นมา ไม่ใช่นี่ <laughs> เอ็งแตะยังแตะแล้วใช่ไหม ไม่ได้ Shiny <laughs> ชาวประมงยังไม่เจอวาฬ Shiny นะฮะ เดี๋ยวเราจับตัวแรกก่อน จริงๆ เราก็มี IV ดีๆ แล้วนะ แต่ว่าเราก็ มันไม่ใช่นี่อ่ะ มันไม่มีค่า คนเกลือ 2019 ได้บอกเราไว้นะได้ร้อย
ใครอ่ะไม่มีค่า
<laughs> ไหนดูตัวที่สอง ตัวที่สองก็ ไม่ใช่นี่นะ <laughs> ยังคงความเกลือเหมือนเดิม จับ โยนสับปะรดบอลฟ้า ก็หา CP สูงๆมาแล้วกัน เดี๋ยวไป trade ลุ้น lucky ยิงค่าก็ได้ lucky แล้วเองได้ยัง lucky ยังใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวรอไป trade ให้เขาแล้วกัน lucky <laughs> เดี๋ยวเก็บไว้ให้ candy เป็นพันเลย น่าจะโวได้อีกตัว ถ้าได้ IV 100คงดี <laughs> หวังสูงไปหรือเปล่า ไปลุยตัวต่อไปกันดีกว่า ตอนนี้ก็ไม่อยู่ตรงไหนวะ ตอนนี้ไม่มีอ่ะ เห็นแต่นักมวยอยู่ตรงไหนอ่ะ ไปเอานักมวยกันดีกว่า ตรงนู้น นักมวยอยู่นู้น ไปเอานักมวยกันดีกว่า ไปเจอกันที่นักมวยเลยแล้วกัน กำลังเดินมาจะไปจับนักมวยแต่ว่าเราคิดว่าเราไปไม่ได้นะเรามาดูงู้น
All around me are familiar faces.
แน่นอนมันไปไม่ได้ ไปเถอะไปหาตัวอื่น คืองงมากเรามาหา ปลาวาฬแล้วมันรังปลาวาฬจริงหรือเปล่าเราไม่เจอปลาวาฬเลยในจอ คืองง มันอะไรกัน มันจะได้ Shiny กลับไปไหมเนี่ยวันนี้ ไปหาวาฬตัวต่อไปดีกว่าไม่รู้ตรงไหน เฮ้ยเซ็ง ตอนนี้ก็มาอีกตัวละใต้ยิม ไข่แตกแล้ว3 ดาวตัวเตะก็คงไม่ตีอ่ะเตะวาฬดีกว่า ไม่ม่วง โห CP18 คืออะไรวะ
ไม่ใช่มะม่วงเลยมันเลยไม่ม่วง
<laughs> มันเกี่ยวอะไรกันกับมะม่วงมันเป็นมะวาน เฮ้ย CP18 เนี่ยนะแล้วก็ไม่ม่วงด้วยถึงม่วงก็คงไม่ดีใจนะ CP18 อ่ะ <laughs> เฮ้ย เรียบร้อยกอชา ไปตัวต่อไปไร้สาระมากเลยตัวนี้ เดินมาตั้งไกลอยากจะบอกว่าตอนนี้เหมือนโดนแดดเผาเหมือนอยู่ใน เรียกว่าอะไรอะอยู่ในกระทะทองแดง <laughs> เราต้องเดินไปทางนู้นตรงนู้นอีกสักหน่อยก็นั่นแหละ ตรงเสาตรงนู้นอีกประมาณ3 เสาตรงนั้นจะมีอีก2 ตัวถ้าเกิดจำจุดเกิดเก่าที่เคยมาล่าแมวน้ำแข็งนะ ไปดีกว่าไปตรงนู้นกันดีกว่าปะ CP18 ตากล้องเราไม่ไหวแล้วครับตากล้องเราซื้อน้ำใช่ไหม ซื้อน้ำใช่ไหมเนี่ยเอง <laughs> ซื้อเผื่อด้วยนะ เริ่มไม่ไหวแล้ว ออสหันมานี่หน่อยหันมานี่หน่อยหันมาหน่อย เมื่อกี้เขาไปซื้อของที่ร้านค้าไหนโชว์ดิ แต่ร้านค้าเขาบอกว่าห้ามถ่ายรูปแต่จริงๆเราไม่ได้ถ่ายรูปใช่ปะล่ะเราถ่ายคลิปเราไม่น่าผิดนะเองจริงๆไม่ต้องถ่ายเองไม่ต้องขอโทษเขาก็ได้นะ <laughs> เราไม่ได้ผิดเราแค่ถ่ายคลิปเราไม่ถ่ายรูป
ไม่เขาเห็นกล้องถ่ายรูปไง
อ๋อเหรออ๋ออย่างนี้นี่เองงี้เราต้องอธิบายกลับไปอธิบายเขาไหม <laughs> ไปเถอะ ตอนนี้เหมือนมานั่งปิกนิกอะ นู่นคนนู้นเขาหยิบ Nintendo Switch ออกมาแล้วนู่น <laughs> เหมือนเรามานั่งปิกนิกกันอะนี่ถ่ายเซลฟี่ตัวเองนะตากล้องอู้แล้วเล่น Nintendo Switch แล้วจบยัง pokemon อะจบยัง
เดี๋ยวจับ Legendary ตัวสุดท้าย
จับอะไรมิวทูใช่ไหม จับมิวทูเสร็จบอกนะเดี๋ยวจะไปซื้อแผ่นเซลดามาให้เล่น <laughs> เอาไปเล่นต่อเซลดาไปเล่นต่อ ใครอยากให้ cast เซลดานะทิ้งคอมเมนต์ไว้เลยใครอยากให้ cast เซลดานะบอกเลยบอกเลยเดี๋ยวผมซื้อแผ่นมาให้ออสเล่น <laughs> สีหน้าของผู้ cast เกมนะครับ นี่ <laughs> รอต่อไปยังไม่มานะฮะ เขาบอกใกล้จะถึงแล้ว รอ ตอนนี้เราก็เทรดกล่องดำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็น ช่วงเวลาที่เรากำลังจะไปเช่ารถจักรยานนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปเช่าจักรยานกันดีกว่าที่สวนรถไฟเนี่ยมันดีอย่างคือเขามีจักรยานให้เช่านะฮะ ก็ ใครมาก็นั่นแหละไปเช่าจักรยานมาขี่ในสวนได้ก็ชาว Pokemon Go ก็นั่นแหละ ก็มาเช่าจักรยานแล้วก็มาปั่นหามอนได้ประมาณนั้นไปเราไปเช่าจักรยานดีกว่าตอนนี้ตากล้องเรา อู้แล้วเลิกถือกล้องแล้วอยู่ข้างหลังแทนเป็น background ไปแล้วเนี่ย ไม่สนใจเลยเซ็ง <laughs> เราก็เลยมาถือเองก็หนักเหมือนกันนะเนี่ยก็หนักเหมือนกันนะมาถือมือเดียวเนี่ย มันก็สั่นๆเหมือนกันนะกล้องเราอยู่เฉยๆ ถ้าคลิปนี้ตอนท้ายๆนี่มึนหัวหน่อยก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไม <laughs> เพราะผมเดินไปแล้วก็พูดไปด้วย <laughs> ไปเช่าจักรยานกันดีกว่า โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ซุ้มเช่าจักรยานเรียบร้อยแล้วก็นั่นแหละนู่นทางนู้นดูทางนู้นจักรยานนะฮะเราก็จะมาทำการเช่าจักรยานกันคนละคันนะ แล้วเดี๋ยวเราจะปั่นกันยาวๆเราจะเริ่มทำการล่าแบบจริงจังแล้วเดินเมื่อกี้เดินล่าเมื่อกี้แบบมันเหนื่อยไปนะรอบนี้เราก็จะฟักไข่ด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า10กิโล8ใบของเราจะได้อะไรบ้างผมจะทำการกดฟักไข่ไปก่อน ก็มีประมาณนี้ กดฟักไข่ไปละ ประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันไปเช่าจักรยานกันดีกว่าปะ พร้อมจักรยานพร้อมนี่จักรยาน เราก็จะลำบากหน่อยๆเวลาจะปั่นไปด้วยแล้วก็ถือไปด้วยนะ เหนื่อยๆหน่อยแต่ก็จะพยายามแล้วกัน ทีนี้ก็เราก็ทำแลบไปเลยจนกว่าจะเจอวาฬนั่นแหละ ไปดีกว่าล่ายาวๆ ริมน้ำตรงนี้คือดีมากลมเย็นลองนึกสภาพนะตรงน้ำเนี่ยมีกระดอสโผล่ขึ้นมาแป๊ดแล้วก็มีลิซาดอนบินอยู่ข้างบนโฮกเลยดูดิ เนี่ยดูนะเอาน้องหินเติมมาอีกตัวน้องหินนกหิน <laughs> ก็จะมีคนปั่นจักรยานวนไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้เป็นอะไรที่ดีมาก ตอนนี้ก็ ปั่นจักรยาน เขาไม่ให้ปั่นเข้ามาเราก็เลยต้อง เดินเข้ามาแทน เอาจักรยานจอดข้างนอกแล้วเดินเข้ามาเพราะในนี้มีวาฬประมาณ3ตัวอยู่ เราต้องลงทุนเอาวาฬ3ตัวนี้ให้ได้ งอกมายังงอกมายัง งอกมาแล้วใช่ไหม เรายังไม่ขึ้นมาเลย รอมันขึ้นมาอยู่
จะฟรี900กว่า
900กว่าอะไรเห็นบนจออยู่95อย่ามาขี้โม้ ยังไม่เห็นงอกมาเลยมาแล้วนี่หว่านี่ไง งอกแล้ว นี่ แบตเราจะหมดก่อนหรือว่า แรงเราจะหมดก่อนมาดูกัน เรียบร้อย ก็ช่า <laughs> เด็กๆทักทายบอกติดตามเพจแต่เขาไม่ได้บอกว่าเพจอะไรผมก็แปะให้ไม่ได้ <laughs> งอกมาอีกตัวแล้วน่าจะหมดแล้วมั้งตัวท้ายแล้วปะ เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งว่ะข้างในลิบๆอีกตัวหนึ่ง มาแล้วต้องไปให้สุด นู่นน่ะมีตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นอีกจุดหนึ่งที่เป็นรูปเสาชิงช้าแบบ เสาชิงช้าแบบมินิอ่ะเขาเรียกอะไรวะเสาชิงช้าจำลอง <laughs> แบบมินิเว้ยเสาชิงช้าแบบมินิ <laughs> ทองยางเอ้ยม่วงยาง ม่วงยาง ยังไม่มีใครม่วงตอนนี้ก็ วนต่อไปหาต่อไป แบตเริ่มจะเกลี้ยงแล้วมาดูกันว่าแบตคนหรือแบตกล้องหรือแบตมือถือใครจะรอดก่อน <laughs> ใครจะดับไปก่อนมาดูกัน ตัวนี้ก็ CP เยอะพอสมควร 1086
นี่อย่าบอกว่ามีตัวนึงค่ะกระบองเพชร
ฮะ ว่าอะไรนะ
กระบองเพชร
กระบองเพชร ช่างมันเถอะกระบองเพชรอะ เรียบร้อยก็ช่า ไปตัวหน้ากันต่อเลยดีกว่า
36
สีม่วงมันอยู่นี่สีม่วงมันอยู่นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูผมแตะ ดูนะดูนะ2 1แตะ เฮ้ยไม่ใช่นี่ ได้ป่ะได้ป่ะ
ไม่ได้
136ไม่ใช่นี่ คนข้างหลังก็ยังไม่ได้นะครับ มาดูกันว่าใครจะได้ก่อนกันเหนื่อยแบตก็จะหมดแบตคนก็เริ่มไปแล้วเมื่อคืนนอนน้อย
178
ใช่นี่เปล่า
ไม่
มะม่วงอีกแล้วมะม่วง นี่ คนข้างหลังก็ยังมะม่วงอยู่ เราก็ยังมะม่วง เฮ้ย ไม่มาเว้ย มะม่วงอีกแล้ว178มะม่วงไง สับปะรดรัวๆนะฮะสับปะรดเราเยอะไม่ซี เราโยนสปินไม่ได้นะฮะเนื่องจากปลาวาฬมันอยู่ไกล นี่เลยเราก็จะโยนแบบ อะไร standard <laughs> โยนแบบธรรมดาไม่มี curve ไม่มีอะไรเลยก็ชา มะม่วง ไปหาตรงอื่นกันดีกว่าปะยังไม่ได้เหมือนเดิม ไปเอาจักรยานแล้วปั่นกลับที่เดิมดีกว่า เราเริ่มจะกลับกันได้แล้วมั้ง นี่ก็เริ่มบ่าย 3แล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยดีกว่าข้ามไปตอนสรุปเลยแล้วกันเพราะว่ากล้องเริ่มแบตจะหมดแล้ว พักชาร์จก่อน เดี๋ยวไปข้ามไปตอนสรุปเลยแล้วกันไป โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ข้างๆริมน้ำนะนั่งชิวๆเตรียมสรุปปิดคลิปแล้วก็คือว่าทั้งหมดที่เราเดินมาก็ประมาณ6 ชั่วโมงตั้งแต่เที่ยงถึง4 โมงเย็น ทั้งหมดผมได้ไป30ตัวออสได้ไปกี่ตัวนะ
31
31ตัวนะ รวมทั้งหมดก็61ตัวไม่ได้ shiny สักตัว ไม่รู้ว่าเราเดินน้อยหรือว่าอะไรก็อย่างที่บอกแหละมันร้อนมากแล้วก็ถึงจะบอกว่าเป็น trainer ต้องอดทนอันนี้ก็ทนไม่ไหวจริงๆนะร้อนเกิน ก็ตามนั้นแหละก็ไม่ได้ shiny กลับไปสำหรับผมแล้วก็ออสแต่ออสได้นะออสได้มาช็อปไปตัวหนึ่งตั้งแต่เปิดคลิปเลย ยังไม่ได้เปิดคลิปด้วยได้ก่อนเปิดคลิปด้วย ไม่รู้ทำไมดวงดีไม่รู้ออกทริปทุกครั้งเขาก็ได้ทุกครั้งอ่ะไม่รู้ตัวไหนเขาก็ได้ตลอดเว้นทริปปลาทริปเดียวที่ไม่ได้วันนี้ใส่หมวกปลาไปก็ใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนไปดูเอาเดี๋ยวขึ้นให้นั่นแหละก็ทริปนั้นแหละก็ ประมาณนั้น คนดวงดีนะก็ดวงดีไป
ดวงดีตรงไหน
ดวงดีเด็กเองยังได้เขาไม่ได้ไงตั้งแต่อยากจะบอกว่ามาช็อปเนี่ยผม คือกดมาทั้งอีเวนต์เนี่ยผมยังไม่เจอสักตัว
ตั้งแต่อีเวนต์มาเนี่ย ID หลักอะไม่ได้เล่นเลยนะ
อ่าฮะ
มีเล่นสองวันอะก็เมื่อวานกับวันเนี้ย ที่เล่น
แล้วก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ดวงดีมาก นี่ยังไงก็ไม่มีทางได้นี่เล่นทุกวันยังไม่ได้
ใช่
โอเคครับสรุปทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณนี้ก็60ตัวก็ไม่ได้ shiny นะใครมาล่าต่อก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยแล้วกันว่าได้หรือเปล่า shiny ส่วนตัวผมไม่ได้ก็ ลาไปเท่านี้แล้วกันผมวูดดี้ลาไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่ทริปหน้าก็ยังไงก็รอติดตามชมแล้วกันว่าจะเป็นทริปไหนผมวูดดี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม
อ๋อครับผมบ๊ายบาย
โอเคครับพบกันใหม่ทริปหน้าครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ โอเคครับก็ อย่างที่บอกกันไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่ามือกล้องของเรานะฮะ ทำสำเร็จหรือเปล่าก็ลองวิจารณ์กันใต้คลิปหน่อยว่าปวดหัวกันหรือเปล่าตั้งแต่ต้นคลิปถึงกลางคลิปอ่ะก็ลองดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนี่ ตากล้องมือใหม่
มือใหม่หัดหอ
มือฮะ
มือใหม่หัดหอ
หัดห่อคืออะไรวะ หัด
หัดทำใหม่ไงเพิ่งจะเริ่มใหม่อะไรอย่างนี้
อ๋ อ